ไขปริศนาเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์คำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุดที่คนให้ความเคารพและนับถือได้ทำนายถึงดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในวันเสาร์ขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าคำทำนายนี้แม่นจนขนลุก คนที่เกิดในวันเสาร์นั้นบ่ว่าจะเป็นหญิงและชายในตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่าชีวิตในวัยกลางคนนั้นจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลถือว่าเกิดมาจนก็รวยได้พอดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นถือว่าจะหนีบ่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอนและสิ่งที่คนเกิดวันเสาร์จะได้หับหลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือท่านจะล่วงหู้ถึงสี่เคล็ดลับในการเสริมดวงชะตาวาสนาเพราะถ้าคนที่เกิดในวันเสาร์ได้นำเอาสี่เคล็ดลับนี้ไปใช้แล้วบอกได้เลยว่าชีวิตจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อยอย่างแน่นอนขอพันธงพ่อหมอขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าสี่เคล็ดลับนี้มีแค่ที่นี่ที่เดียวที่จะมาบอกถือว่าเป็นบุญวาสนาของตัวท่านแท้ๆที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้พอคลิปมีเป็นหมื่นเป็นแสนคลิปต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆจะเปิดดังๆก็ได้หรือหาบอนสงบสงบฟังเพราะคลิปเหล่านี้นั้นหาดูได้ยากแล้วถ้าอยากวิตพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวงจงฟังคลิปนี้ให้จบอย่าหาว่าบ่เตือนสิ่งที่พ่อหมออยากจะบอกต่อไปนี่ก็คือจงแชร์คลิปนี้ออกไป สู่สาธารณชนเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้หับหูและได้หับฟังไปตามๆกันเพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่อยู่ในตัวท่านออกไปให้หมด ที่มันคอยสุดดึงตัวท่านเองนั้น บ่ให้ร่ำรวยเศรษฐีและก่อนจะเข้าไปหับชมหับฟังคำทำนายตำราโบราณโหราศาสตร์หากทุกท่านกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นการเปิดดวงเปิดทรัพย์หับโชคและเพื่อที่จะบ่พลาดคำทำนายดวงชะตาใหม่ๆได้แล้วทางช่องของพวกเรา เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์คำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุดที่คนให้ความเคารพและนับถือได้ทำนายไว้ว่าคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นบ่ว่าจะเป็นหญิงและชายชาติกำเนิดจุติมาจากภูมิสวรรค์ คนที่เกิดในวันเสาร์นั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มหานิยมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดจึงมักเป็นที่หักเป็นที่ชื่นชมให้กับคนที่เข้ามาพบเห็นจึงเป็นที่มาที่เหตุให้ผู้รักผู้ใหญ่เข้ามาเอ็นดูและหักแพงเหมือนลูกเหมือนหลานคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นลักษณะส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงเป็นคนที่เลื่อนนักสู้ใจกล้าบ้าบินบ่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาเป็นคนที่มีความคิดความฝันที่บรรเจิดเลิศล้ำและเป็นคนที่มีเป้าหมายอันชัดเจนในชีวิต คนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคนที่มีดวงชะตาแห่งความโชคดีอีกหนึ่งวันเกิดในเจ็ดวันเลยก็ว่าได้และเป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินทองทอง จึงเหตุให้คนที่เกิดในวันเสาร์ชะตาชีวิตในวัยกลางคนจึงจะประสบผลสำเร็จและร่ำรวยเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล คนที่เกิดในวันเสาร์ชีวิตตอนยังน้อยนั้นอาจจะพบพ้อกับความทุกข์ยากลำบากตากกรรมเนื่องจากฐานะทางด้านครอบครัวก็บ่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยเพราะทางด้านครอบครัวนั้นก็เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำ คนที่เกิดในวันเสาร์ต้องได้ต่อสู้และดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัวจึงเหตุให้คนที่เกิดในวันเสาร์นั้นหูวิชาต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อยเยาว์วัยเหตุให้ชีวิตได้เปรียบกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้คนที่เกิดในวันเสาร์นั้นตามพื้นฐานชีวิตแล้วเป็นคนที่ดุหมั่นขยันเพียรและเป็นคนที่นักเบาเอาสู่เป็นคนที่มีความคิดที่บรรเจิดเลิศล้ำและมีไหวพริบเป็นปณิพานสามารถเอาตัวเองรอดได้อยู่เสมอ ในความเป็นจริงแล้วคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นชีวิตตอนยังน้อยอาจจะทุกข์ยากลำบากก็ตามแต่เมื่อชีวิตก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคนดวงชะตาจึงพลิกผันจากหลังมือเป็นฝ่ามือจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดีจากที่บ่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองอย่างมหาศาล คนที่เกิดในวันเสาร์ขอให้ฮู้เอาไว้ได้เลยว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีดวงฮวงจุ้ยและเป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินทองที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดพอมอคอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นชีวิตในวัยกลางคนถือว่าจะหนีบ่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน ออกเงินล้านจะหล่นทับแบบบ่ทันได้ตั้งตัว คนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคนที่ฉลาดลักแหลมหัวไวทันคนจึงบ่มีไผมาตัวตัวคนที่เกิดในวันเสาร์ได้แบบง่ายๆคนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงชีวิตอายุสามสิบปีขึ้นไป ดวงชะตาวาสนาถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นแห่งชีวิตเพราะถือว่าดวงชะตาจะเปิดในช่วงนี้จะมีโชคลาภลอยข้างยิ่งใหญ่เข้ามาเยือนเหตุให้ชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้ ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดีจากที่บ่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลเพราะในช่วงนี้บุญเก่าเทวดาจะมาหนุนนำชี้ทางให้แก่ชีวิตจึงเหตุให้เป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินทองทองชีวิตในช่วงนี้เป็นต้นไป ชะตาของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นเป็นดวงชะตาวาสนาที่จะมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงว่าตัวคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อรางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดีเหตุให้ชีวิตจะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้านจนมือสั่นตามัวกันเลยทีเดียวสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินถอยรถป้ายแดงปลูกเฮือนหลังใหม่ ซื้อทรัพย์สินที่มีค่าตามสบายใจได้เลย และในวันนี้ทางช่องมหารวยเองจึงได้นำเอาเคล็ดลับที่จะเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นร่ำรวยแต่อายุยังน้อยมาฝาก และนี่คือสี่เคล็ดลับที่คนเกิดวันเสาร์นั้นบ่เคยฮู้มาก่อน เมื่อได้ล่วงฮู้ถึงสี่เคล็ดลับนี้แล้วชีวิตเมื่อเฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ค้าขายหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เหตุให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลย เคล็ดลับในข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ การรักษาศีลห้าผลบุญจากการรักษาศีลห้านั้น จะเฮ็ดให้บุญเก่า เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอวยพรชี้ทางให้คนที่รักษาศีลห้าเหตุให้ชีวิตเกิดคำว่าโชคดี หรือดวงดีนั่นเอง เหตุให้ชีวิตพบพ้อกับความเจริญรุ่งเรือง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เหตุให้ชีวิตร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาปกปักรักษาคุ้มครอง เหตุให้ชีวิตคลาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เคล็ดลับในข้อที่สองนั่นก็คือ การให้ทาน ผลบุญจากการให้ทานนั้น จะเหตุให้ชีวิตพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง และจะเฮ็ดให้ชีวิตอายุยืนยาว เคล็ดลับในข้อที่สามนั่นก็คือ การขอขมา และการขอพรจากพ่อและแม่ หรือบิดามารดานั่นเอง ผลบุญจากการขอขมา และการขอพรจากพ่อและแม่นั้น จะเฮ็ดให้ชีวิตหมดเวรหมดกรรม เฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็ขึ้นก็เกิน เฮ็ดบ่พอได้ก็จะได้ เฮ็ดบ่พอมีก็จะมี กิจการงานค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เหตุให้ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เคล็ดลับในข้อที่สี่นั่นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน ผลบุญจากการไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนนั้น ที่ตัวท่านอาจจะฮู้ตัว หรือบ่ฮู้ตัวมาก่อนก็ตาม อาจจะเคยทำมาก่อนแล้ว หรือบ่เคยทำมาก่อนก็ตาม ขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่า ถ้าไผคนใดก็ตาม ที่ได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับในข้อนี้แล้ว จะเห็นให้ชีวิตโชคดีกว่าคนที่เกิดในเจ็ดวันเลยก็ว่าได้ เพราะการไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนนั้น จะเห็นให้ชีวิตเกิดคำว่า ดวงชะตามหาโภคทรัพย์จับ เงินล้านจะหล่นทับแบบบ่ทันได้ตั้งตัว เพราะดวงชะตาจะมีโอกาสสูง ที่จะถึงหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าตัวท่านเองนั้น จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดี ไผที่ฟังจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ เพื่อเปิดดวง แล้วชีวิตท่านจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน